มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่าชายคนหนึ่งออกแรง 180 นิวตัน ผลักตู้ 2 ใบมวล 50 กิโลกรัมและ 100 กิโลกรัมไปบนพื้นที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน 0.1 จงหาแรงที่ตู้ทั้งสองดันกัน โจทย์ข้อนี้น้องก็อาจจะเริ่มจากการวาดรูปดูก่อน มี ตู้ 2 ใบใช่ป่ะครับ ใบหนึ่ง50 กิโลกรัม อีกใบหนึ่ง100 กิโลกรัม แล้วก็ผลัก เขาไม่ได้บอกว่าผลักด้านไหนใช่ป่ะครับ ก็เขียนไปสักด้านน่ะคำตอบที่ได้ก็เหมือนกันอยู่แล้ว โดยพื้นตรงเนี้ยฝืดมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคือ 0.1 โดยผลักด้วยแรง 180 นิวตัน จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นโจทย์ที่เกิดมีมวล2ก้อนใช่ป่ะครับ คือมวลซ้อนมวลก็ว่าได้ แต่ว่าเหมือนข้อที่แล้วอะครับ ระหว่างมวลมันมีเชือกมาโยงใช่ป่ะ แต่ข้อเนี้ย มันไม่มีเชือกมาโยง แต่ว่ามันคิดเหมือนกันน้อง ก็ ต้องดูคำถามก่อนใช่ป่ะครับ ว่ามันถามเป็นอัตราส่วนไหม มันพบว่ามันถามว่าจงหาแรงที่ตู้ทั้งสองดันกัน ก็คือมันไม่ได้ถามเป็นอัตราส่วนใช่ป่ะครับ ถ้ามันไม่ได้ถามอัตราส่วนเนี่ย ก็คิดเหมือนเดิมครับ ก็คือแยกเป็น2 step step แรกก็คือคิดทั้งระบบ step ที่2ก็คือ แยกก้อน โอเคนะ มาดูตอนแรกก่อนครับ ก็คิดทั้งระบบ เนื่องจากว่าแรงไอ้50 กิโลกรัมกับ100 กิโลกรัมเนี่ย มันเคลื่อนที่ติดกันไปใช่ป่ะ มันจึงต้องมีความเร่งที่เท่ากัน และก็ยังไม่พอครับ เนื่องจากว่า50และ100เนี่ยมันติดกัน ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีแรง กระทำต่อกันและกัน ใช่ป่ะ แต่เราจะไม่คิดแรงนี้ เพราะว่าเป็นแรงภายใน โอเค ก็ทำเลยครับ จากซิกมา F เท่ากับ ma มีแรงอะไรบ้างครับ มี 180 นิวตันใช่ป่ะ ลบด้วยแรงเสียดทาน แรงเสียดทานก็คือมิว mg จับเท่ากับ ma โดย m ตรงเนี้ยกับ m ตรงเนี้ยเป็น m เดียวกัน ซึ่งเป็น m ที่เกิดจาก 50 บวก 100 เพราะว่าเราคิดทั้งระบบใช่ป่ะ ก็แทนค่าไปเลย มิวคือเท่าไหร่ครับ คือ 0.1 หรือ1ส่วน10 m คือ 50 บวก 100 ได้ 150 g คือ 10 เท่ากับ m m คือ 150 แล้วก็คูณ a โอเค ก็10ตัด10ครับ ก็ได้180ลบ150ได้30เอา150มาหารครับ ก็จะได้ A ตัดครับ3 5 15ก็ได้1ส่วน5แสดงว่าความเร่งของมันคือ 0.2 เมตร per sec square น้องก็เอาความเร่งเนี่ยมาคิดแรงภายในน้องแยกก้อนคิดครับ มีวัตถุ2ก้อนใช่ป่ะคือ1มวล50กิโลกรัม ก็โดนผลักด้วยแรง180นิวตันแล้วก็มีแรงกระทำตั้งฉาก เป็น N ก็คือ แล้วก็เป็น N1 แล้วกัน แล้วก็ต่อไปครับก็คือแรงที่กระทำต่อมวล100กิโลกรัม พี่ตกไปนิดนึงก็คือ มีแรงเสียดทานแล้วก็มีความเร่งไปทางด้านนี้ ตรงเนี้ยก็จะมีแรง N2 แล้วก็มีแรงเสียดทาน แล้วก็มีความเร่งไปทางด้านนี้ เดี๋ยวงงตีเส้นดีกว่า ก็คือนี่มวล1อันนี้มวล2แรงเป็นแบบนี้ โดยจะเห็นได้ว่า N1 กับ N2 เนี่ยเป็นอะไรกันครับ action reaction กัน เพราะว่า N1 คือแรงที่มวล100กิโลกรัมผลักมวล50กิโลกรัมส่วน N2 คือมวลที่ คือแรงที่มวล50กิโลกรัม ผลัก100กิโลกรัมกลับก็คือ action reaction กัน จึงหักล้างกันไม่ได้ใช่ป่ะครับ ก็ โอเคเรียบร้อย เราลองมาหา ดังนั้นเนี่ย N1 กับ N2 มันเป็น action reaction กันเนี่ยพี่ถามว่าค่าต้องได้เท่ากันใช่ป่ะครับขนาดจึงต้องเท่ากันใช่ป่ะ ขนาดของแรง N1 กับ N2 เนี่ยต้องเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราจะหามวลก้อนนี้ดีหรือว่าก้อนนี้ดี ก็หาได้ทั้งคู่ใช่ป่ะครับแต่ว่า ตรงเนี้ยมีแรงแค่2แรงกระทำดังนั้นเนี่ยการหาก้อนมวล100กิโลกรัมเนี่ยจึงสะดวกสบายกว่าดังนั้นเดี๋ยวพี่ จะหาแรงปฏิกิริยาตั้งฉากเนี่ย กับ ก้อน100กิโลกรัม โอเคนะก็ แตกแรงครับซิกมา F เท่ากับ ma เนื่องจากว่าความเร่งไปทางด้านนี้ต้องเอา n2 ขึ้นก่อน n2 ลบ f เท่ากับ ma F คืออะไรครับคือ mu mg เท่ากับ ma คือ F อะครับคือ mu n อะ F คือ mu n แต่ว่า มันวางบนพื้นราบ n เท่ากับ mg บนพื้นราบ ใช่ป่ะ จึงแทนไปเลย F เท่ากับ mu mg แทนค่าครับ mu คือ 0.1 คือ1ส่วน10ส่วน m ตรงเนี้ยน้องคิดมวล100กิโลกรัมใช่ป่ะน้องไม่ต้องใช้ m เป็น100กิโลกรัม g คือ10จับเท่ากับ ma m คือ100กิโลกรัม a คือเท่าไหร่ครับเมื่อกี้คิดได้ ว่าความเร่งของมันเนี่ยคือ 0.2 โอเค ก็คือ2ส่วน10ต่อไปครับ10ตัด10 10ตัด100 n 2จึงเป็น20ใช่ป่ะครับตรงนี้ได้2คูณ10ได้20ย้าย ลบ100ไปบวก n 2จึงเป็น120นิวตัน โอเค ก็ตอบได้แล้วว่า แรงที่ตู้ทั้งสองดันกันก็คือ120นิวตัน ถ้าน้อง งง พี่เราจะหาตรงเนี้ยจากมวลก้อน50กิโลกรัมได้ไหม ก็หาได้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะหาให้ดูว่าคำตอบที่ได้มันเท่ากันโอเคนะ เดี๋ยวลองแตกแรงที่ มวลก้อน50กิโลกรัมครับก็จากซิกมา F เท่ากับ ma ใช่ป่ะใส่แรงให้ครบครับคือ180นิวตันลบมิว mg ลบ n1 จับเท่ากับ ma มิวคือ1ส่วน10 m คือ50 g คือ10ลบ n1 m คือเท่าไหร่ครับ คือ50 a คือ 0.2 ก็คือ2ส่วน10ก็ลองดูครับ10ตัด10 10ตัด50 180ลบ50ลบ n1 เท่ากับ10ย้ายไปครับ n1 เนี่ยจะเท่ากับ180ลบ50ลบ10 n1 ก็เท่ากับ120นิวตันเหมือนกันและเท่ากับ n2 ด้วย ที่มันเท่ากันเพราะมันเป็นอะไรกันครับมันเป็น action reaction กันไง ก็ทำต่อวัตถุคนละก้อนใช่ป่ะ ค่าที่ได้จึงเท่ากัน โอเคนะ สรุปก็คือข้อนี้ครับน้องก็คิดเหมือนเดิมก็คือแยก step คิดคือ คิดทั้งระบบก่อนแล้วก็มาค่อยมาแยกก้อน โดยน้องจะพบว่าถ้าน้องแยกก้อนคิดเนี่ย n1 กับ n2 เนี่ยมันเป็น action reaction กันดังนั้นน้องจะหาจากมวลก้อน50หรือมวลก้อน100ก็ได้ตามสะดวก ค่าที่ได้ก็เท่ามันก็เท่ากันมันเท่ากันยังไงพี่ก็พิสูจน์ให้ดูเมื่อกี้ ก็ตอบเท่าไหร่ครับ แรงที่ตู้ทั้งสองดันกันก็คือแรง120นิวตันนั่นเอง เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปเลยครับ